วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิค Infinity Wall Jump Infinity Wall Jump คืออะไร แปลเป็นไทยง่ายๆเลยครับ การ Wall Jump แบบไม่มีที่สิ้นสุด ส่วนผลลัพธ์ของมันหน้าตาประมาณนี้ครับ เกือบคล่องไอเสาต้นนั้นมันทำให้ผมดูแย่ <laughs> ใช่ครับประมาณนี้ ส่วนความรู้ที่ต้องมีในการทำ Infinity Wall Jump มีด้วยกันอยู่ 2 อย่างหลักๆครับ อย่างแรกคือ Wall Run Wall Run เนี่ยคล้ายๆกับ Wall Jump เลยครับ Wall Jump เดี๋ยวทำให้ดูก่อนครับ โอ้อันนี้กำแพงสั้นไป อันนี้แบบนี้แล้วกันครับ อันนี้ก็คือ Wall Jump แต่ถ้าเป็น Wall Run เนี่ยทำเหมือน Wall Jump เลยครับ วิ่ง สไลด์ กระโดด แล้วปล่อยทุกปุ่มออก หน้าเราจะหนืดแบบนี้ครับ เห็นไหม สังเกตที่ตัวคีย์บอร์ดของผมได้เลยครับ ว่าผมไม่ได้กดอะไรเลย หน้ามันจะหนืดแบบนี้ ถ้าเป็น wall jump เนี่ยก็แค่กระโดดออกมา แต่ wall run คือการใส่ทิศทางครับ ใส่ตอนไหนล่ะ ใส่ตอนที่หน้ามันหนืดนี่แหละ ผมจะไปทางขวา ผมก็ใส่ D แบบนี้ครับ เห็นไหมตอนแรกเราอยู่ตรงนี้นะ เราใส่ D มาทางนี้ ถ้าผมจะไปทางซ้ายบ้างล่ะ ก็ใส่ A ครับ โอ้อันนี้ไม่ติด แบบนี้ หลังจากนั้นพอเราทำจนคล่องแล้วก็เติมปุ่มกระโดดเข้าไป ปึ๊ด อ่ะ เริ่มเหมือนหรือยังครับ เหมือน Infinity Wall Jump ไหม ปึ๊บ อ่าฮะ เอ๊ด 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 ประมาณนี้ครับสำหรับ Wall Run ผมแนะนำนะว่าให้ฝึก Wall Run ให้คล่องก่อนครับ คอนเซ็ปต์ของมันเนี่ยคือกดปุ่มทิศทางครับ A หรือ D เท่านั้นนะ อย่าไปกดปุ่ม W นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดกดปุ่ม W เนี่ย มันจะไม่ติด Wall Run ครับ องค์ความรู้ที่ 2 Jump Fatigue อันนี้คือกระโดดขาเมื่อย กระโดดขาเมื่อยคืออะไรล่ะ มันคือการที่ตัวของเราเนี่ยกระโดดแล้วมันเมื่อยครับ สังเกตดูถ้าผมกระโดดครั้งแรก เดี๋ยวผมเอา reference ดูจุดสีขาวนะครับ เห็นไหมเป้าของผมเนี่ยไปอยู่ข้างบนนี้เลย แต่ถ้าเกิดผมกระโดดต่อเนื่องล่ะ เนี่ยครับ มันจะขาเมื่อย แล้วตัวกระโดดเราจะไม่สูง เหตุผลที่ทำแบบนี้เพราะว่าถ้าเราไหลเข้าไปตรงกำแพงแล้วเรากดกระโดด มันจะเด้งออกครับ แบบนี้ แต่ถ้าเกิดเราขาไม่เมื่อยเลย ยังไงดีฮึบอย่างเงี้ยครับ มันจะไม่เด้งอ่ะ มันจะเด้งไม่ออก มันจะเด้งแบบ ถึงแม้เด้งลง มันก็จะเด้งลง มันไม่ได้เด้งโดดออกแบบนี้ เห็นไหมของเราอ่ะเด้งขึ้น แต่ถ้าเกิดเป็นขาไม่เมื่อยเนี่ยมันเด้งลง ดังนั้น Jump Fatigue ก็สำคัญมากๆนะครับ ทีนี้การทำ Jump Fatigue ทำแบบไหนได้บ้าง จะกดวิ่งกระโดดอย่างนี้เลยก็ได้ครับนี่กระโดดเรื่อยๆเลย เพื่อเตรียมความพร้อมในการทำ Infinity Wall Jump ก็กระโดดเรื่อยๆหรือจะเป็น B Hop ก็ได้แล้วแต่ แต่ว่าเอาที่ตัวเองถนัดครับ ส่วนใหญ่ผมถนัดเป็นการกดกระโดดรัวๆมากกว่า เพราะว่าถ้าเกิดเป็นทำแบบ B Hop เนี่ย ผมเชื่อได้เลยว่ามึนหัวกันแน่นอน ทีนี้ก็นำทั้งสองอย่างมารวมกัน Wall run ถ้าเกิดใช้แค่อย่างเดียวเนี่ย มันก็ต้องการพื้นที่ในการวิ่งเข้าหากำแพงถูกต้องไหมครับ แต่ว่า Jump Fatigue จะทำให้เราไม่จำเป็นต้องวิ่งเข้าหากำแพงเสมอ แบบว่าไม่ต้องชาร์จเข้ามาแบบกระโดดสไลด์อะไรเงี้ยครับ เราแค่ Jump Fatigue ขาเมื่อย จากนั้น Wall run ประมาณนี้ครับ ตอนแรกเนี่ยทำดูเหมือนง่ายนะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่ามันยากมากๆ แล้วปัญหาที่ผมเจอระหว่างตอนทำเนี่ยมันเกิดขึ้นครับ คืออย่างที่ผมบอกเลยไปตอนต้นว่ามันไม่สามารถกดปุ่ม W ได้ ดังนั้นผมจะทำยังไงล่ะ ให้เราวิ่งชนกำแพงอย่างเงี้ยเหรอ มันก็ไม่ติดเนี่ย แบบว่าผมอย่างสมมตินะ ผมทำ Jump Fatigue แล้ว แล้วผมจะ Infinity Wall Jump อย่างเงี้ยครับ มันก็ติดแต่มันค่อนข้างที่จะแปลกๆนิดนึง ผมก็เลยไปเจอวิธีแก้ของผมมา ซึ่งผมรู้จักกับ tap strafe แล้วผมใช้ scroll mouse ลงในการเป็นปุ่ม spam W ดังนั้นในทุกๆครั้งที่ผมจะวิ่งเข้าหากำแพง ผมจะไม่ใช้ปุ่ม W ในการส่งแรง แบบว่าปุ่มตัว W เนี่ยครับ ผมมาใช้ scroll mouse ในการ spam ก็ถ้าให้มองก็คือมันจะ advance ขึ้นไปอีก แต่ว่ามันทำให้เราทำได้ง่ายกว่าเดิมแน่นอนครับ คือเราขาเมื่อย ถูกต้องไหมขาเมื่อยเสร็จปุ๊บหลังจากนั้น เราวิ่งตรงๆ แล้วเราหันเมาส์เข้า พร้อมกับสแปมปุ่ม W แล้วกดตัว A A จะให้ทุกคนงงไหม เหมือนทำนองว่า คือผมสแปมปุ่ม W ให้หน้าเราเนี่ยเกาะกับกำแพง เพราะว่าตัวผมเนี่ยกังวลในเรื่องของการกดปุ่ม W แล้วมันจะไม่ติด Infinity Wall Jump ผมก็เลยใช้ปุ่ม Scroll Mouse แทน เดี๋ยวลองดูภาพรวมนะครับ นี่ไม่ใช่ปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้ครับ สังเกตดูก็คือผมวิ่งตรงๆก่อน พอผมกดกระโดดเนี่ย ผมจกหน้าเข้าไป คือเอาหน้าไปจกกับกำแพง ไม่ใช่ว่าผมเดินเข้าไปตรงเอียงๆแบบนี้ มันคือการทำ tap strafe เล็กน้อย เพื่อจะให้เราทำให้มันติดง่ายขึ้นครับสำหรับ Infinity Wall Jump ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะทำให้มันยากขึ้นไหม แต่ว่าตอนที่ผมทำเนี่ย แล้วผมไม่ได้สแปมตัวของปุ่ม W เนี่ย ยากแบบยากมากๆ แต่ว่าพอเจอวิธีนี้แล้วก็ทำติดได้บ่อยขึ้นครับ หัวใจสำคัญของมันเลยก็คือการ wall run มันเหมือนกับว่ามันเป็นการ skip ครับ หลายๆคนก็คือเฮ้ยมองไม่ออกว่ามันคือการ wall run อย่างนี้ครับ ปึ๊บอันนี้คือแบบตอนเรายืดสเกลมันนะครับ ปึ๊บอันนี้คือการ wall run แต่ว่ามันเหมือนกับว่าที่เราทำเนี่ย Infinity Wall Jump มันคือ short wall run ปึ๊บอย่างนี้ครับพอเราแตะเสร็จปุ๊บเราก็กระโดดออกมาเลย อันนี้สั้นไปหน่อยแล้วก็อีกอย่างคือขาผมยังไม่เมื่อยด้วย ปึ๊บ เป็น short wall run ครับทีนี้ถ้าเกิดใครยังทำไม่ได้แบบเฮ้ยตอนนี้ยังทำไม่ติดแนะนำครับให้มาทำตรงนี้ อันนี้ผมจำมาจากคุณ Treeree เลยก็ผมว่าเขาเป็นต้นฉบับของ ตัว Infinity Wall Jump นะแต่ว่าจริงๆแกก็มีปรมาจารย์ของแกอีกทีนึง <laughs> แล้วก็สำหรับของผมเนี่ยมีคุณ moonfunn เข้ามาด้วยตอนนั้นผมฟังคุณ Treeree ไม่ค่อยรู้เรื่องเลยผมดูของคุณ Treeree แล้วก็คุณ moonfunn เนี่ยสองอันเนี้ยคือรู้เรื่องเลยแต่ว่ามาเจอปัญหาตัวเองก็คือกด wall run ไม่ค่อยติดเพราะว่าปุ่ม W เนี่ยเหมือนมันห้ามเอาไว้ก็ได้ tap step เข้ามาช่วยถือว่าเป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ช่วยแล้วกันถ้าเกิดใครใช้ tap step เป็นอันนี้มันก็จะดูเหมือนเป็นการต่อยอดเล็กน้อยครับโอเคเข้าเนื้อหากันต่อ ถ้าเกิดทำไม่ชินเนี่ยผมแนะนำนะให้มา wall run ตรงนี้เราตีไว้เลย wall run ยาวคือฮึบแล้วก็กระโดดจากนั้นเรา wall run สั้นเลยครับ แต่เดี๋ยวผมทำให้มันต่อเนื่องให้ดูนะโอเค อันนี้ wall run wall run long อันนี้ wall run short อันนี้ก็เตะกลับแล้วก็ฮึบ อันนี้ครับเป็นวิธีการฝึกนะซึ่งผมมองว่าตรงนี้เนี่ยเป็นวิธีการฝึกที่ดีเลยเพราะว่ามันเป็นเหลี่ยมครับ wall run เนี่ยชอบอะไรที่มันเป็นเหลี่ยมๆมากและการนำไปประยุกต์ใช้มันก็เกิดจากเหลี่ยมพวกนี้เนี่ยแหละที่ทำให้เราพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีก อุ้ยไอ้ชิ้นนี่ยิงผมได้ทุกครั้งเลย <laughs> ไป 1 HP.
หน้าประตูเนี่ย
What the What the fuck? No way. เบิร์นแกตาย